สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ อันบรรยากาศดีดีพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกค่ะ อากาศชุ่มชื่นนะคะ แม่ยายใหม่อยู่ที่สวนนะคะ ออกมาสวนน้อยธนิดาธานัทนะคะ เบิ่งฝนตกดีหลายต้นกล้วยล่มเซ่แล้วพี่น้อง มายืดเบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง ให้สร้างเพิ่นมาขยับขยายห้องให้ เพราะว่าห้องมันแคบ ยังบ่ได้เก็บยังหกอยู่ค่ะพี่น้อง ขึ้นมาย่างก็ต้องระวังมีตะปุงตะปู ตะปูเสียบกระโดเกเดอยู่นี่ นี่ค่ะ ห้อยสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนห้องมันแคบค่ะทุกคน นี่ ห้องมันมาแค่นี้ มาแค่นี้ค่ะ อันนี้ขยับขยับออกมาอีก ให้สุดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแผ่นกระดานค่ะพี่น้อง นี่ เขาก็ได้ ได้ห้องที่กว้างขึ้น ที่หลับที่นอนมันสิได้มีช่องว่างแด่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เปิดเข้าไปก็เป็น พอดีแม่ยายใหม่บ่ได้เอากุญแจมา บ่ได้เอากุญแจมา เอาแฟนมาแล้วบัดทีนี้ได้กุญแจเปิดห้องแล้วพี่น้อง นี่ค่ะข้างในสายไฟนี่ต้องแก้ไข เพราะว่าขยับห้องออกมาเนาะ สิได้กวาดประตูน้อย เอ่อ ประตูน้อยหลังบ้าน บ้านน้อย เอ้ย อ๋อเนาะ โอ้ มีดอกแคอยู่ตัวนั้น ดอกแคหลังบ้าน มีอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวได้มากวาดพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินนะคะ เอ้า มันมีปวกบ่ มีปวกคือหันมาเจาะแล้วพาย่างเลาะเบิ่งน้ำพี่น้อง ตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ น้ำเต็มแล้วว่าบรรยากาศสดชื่น อันก่อฟางกระเปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง แบบนี้มันบ่แข็งแรงเนาะ ก่อฟางกระเปื่อยเบิดแล้ว เดี๋ยวพาชมค่ะ โอ้ยเบิ่งกระตงกระตาน้อย ปิว ปิวจากอันข้างเทิงพี่น้องกระตาปิว เอาเดี๋ยวสิได้กินอันหน่อไม้เด้บัดนี้ เอาเขียนไว้หันก่อน อันนี้ไผ่บงหวานค่ะ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เอาไอ้ขิงว่าใส่ไว้อยู่ พี่น้องน้ำเข้ามาหลายแล้ว ฝนตกเบิดคืนพายางเลาะเส้นนี้ก่อน ดีใจแล้วป่า ป่าได้น้ำอึ๊บอุ้ยโอ้ย ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งเป็นตาเก็บ กินแท้ ผักบุ้งแม่ เดี๋ยวพาเขาไปซอยนี่ปาดหญ้าตำลึงพองหญ้าก็งามพอกัน เครือเขาอยู่ไสเอาว่าสิพาเบิ่งผักบุ้งเบิ่งเบิ่งเครือก่อนหญ้าก่อนพี่น้อง ต้นตำลึงทองแหมปาดคือว่าต้นใหญ่แท้อยู่ฝั่งทางพุ่นไหวบ่บ่ได้เอากรรไกรมาสิถอนขึ้นบ่คือต้นใหญ่แท้อึ๊บบาดโตใหญ่พี่น้องเราเกิดจากอันเก่าดึงบ่ขาดตายแล้วล่ะบัดนี้ น้ำใสดีดีพี่น้อง เบิ่งยอดผักบุ้งอ่อนซ้อนเนาะหันบ่ย่านลมนี่ลงไปเก็บดินี่แม่ใหญ่ใหม่บาดผักบุ้งกว่าพี่น้องยอดเลยสวยอยู่ เบิ่งยอดผักบุ้งงามงามเพิ่นผักบุ้งได้น้ำพี่น้องผักบุ้งได้น้ำบาดงามเนาะพุ่นยอดเพิ่นแหม ฝุ่นฟังฝุ่นโอ้ยสวยจัง ขี่เรือเนาะพี่น้อง กำลังขึ้นสี ห่อได้ต้นเดียวพี่น้องเอ้ย แก้วขมิ้นกำลัง สีกำลังมา พวงเดียว อ่อนซ่อน ออกสับลาบอยู่พี่น้อง เอาขยันปลูกกระบอดกินอดอยาก พืดพุ่นความดก ต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ย ความดกของเพิ่น นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้เดี๋ยวรอชมว่าเป็นมะม่วงอะไรนะคะ เขี้ยวงูติฮะ มะม่วงเขี้ยวงูหรือเปล่า เพราะว่าลูกสาวชอบกินเขี้ยวงูอาจจะเป็นเขี้ยวงูค่ะ บักม่วงสีม่วงพี่น้อง หงไข่เธอ ว่าสั่นซื้อแล้ว สี สีม่วง สวยงาม สีมันเป็นสีม่วงม่วง ย่างไม่ไหวดอกพี่น้องไปห้างคุณ อ่าเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อจ้าเด้อ มาแล้วฝนปล่อยๆมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ